ทุกคนรู้หรือไม่หลังทารกคลอด คุณแม่นั้นยังไม่ได้ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ วันนี้ครู Midwife จะพาทุกคนมารู้จักขั้นตอนการตรวจรกหรือ Placenta ตรวจให้ครบ แม่ปลอดภัย ห่างไกลตกเลือดหลังคลอด ไปดูกันเลย
วิธีการตรวจรกอันดับแรกนะคะ เราก็ดูความยาวของสายสะดือก่อน นะคะ เคสนี้สายสะดือก็น่าจะยาวประมาณ สักสี่สิบเซนนะคะ เสร็จแล้วเราก็ดูเส้นเลือด เส้นเลือดที่สายสะดือก็จะมีอยู่สามเส้นนี่จะมองเห็น จะมี artery สองเส้น artery ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เส้น vein นี่นี่จะ vein นี่ artery สองเส้น นะคะ นอกจากดูความยาวของสายสะดือแล้วก็ดูว่ามี two knot false knot ไหม นะคะ อันนี้ก็ไม่มี two knot ถ้า two knot ก็คือสายสะดือจะผูกกันแบบนี้ นะคะ เป็นแบบนี้เขาเรียกว่า two knot นะคะ อันนี้ไม่มีนะคะ ต่อไปก็ดู false knot false knot อ่าไม่มีนะคะ Wharton jelly knot นะคะ ไม่มีนะคะ ต่อไปก็ดู รกด้านลูกก่อนนะคะ นี่สะอาดอยู่ รกด้านลูกนะคะ เราก็ดูเส้นเลือดนะคะ เส้นเลือดว่าทอดไปถึงขอบรกไหม นะคะ อันนี้ก็คือปกติเส้นเลือดจะห่างจากขอบรกประมาณ หนึ่งถึงสองเซนนะคะ อันนี้ค่อนข้างจะชิดขอบรก นะคะ อันนี้ค่อนข้างจะชิดขอบรกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ ห่างจากขอบรกนะคะ อันนี้รกเกาะแบบ นะคะ ยังไม่ถึงกับขอบรกนะคะ อันนี้เกาะแบบด้านข้างห่างจากขอบรกตรงนี้ประมาณหนึ่งเซน นะคะ ต่อไปนะคะ จับยก รกขึ้นมานะคะ ดูการฉีกขาดของเยื่อหุ้ม ว่าสัมพันธ์กับตัวเด็กไหม แล้วก็ดูการฉีกขาด ว่าตำแหน่งที่ฉีกขาดใกล้กับขอบรกหรือเปล่านะคะ เคสนี้ก็คือการฉีกขาด ตรงนี้นะคะ น่าจะประมาณเจ็ดเซนพอดี ก็แสดงว่าไม่น่ามีรกเกาะต่ำ อันนี้คือรก และอันนี้คือตำแหน่งที่ฉีกขาด นะคะ ถ้าเรายืดออกมาน่าจะได้เจ็ดเซนพอดี ก็แสดงว่าไม่มีรกเกาะต่ำ แล้วก็ดูว่าเยื่อหุ้ม การฉีกขาดของเยื่อหุ้มรกกระลุ่งกระลิ่งไหมเคสนี้คือไม่กระลุ่งกระลิ่งมีแค่รูเดียวนะคะ มีรอยโหว่รูเดียว นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะเป็นถุงนะคะ ก็จะมีฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งด้านลูกนะคะ ด้านลูกก็จะมีลักษณะใสเหนียว ก็จะมีเยื่อหุ้มสองชั้น นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ เยื่อหุ้มเมมเบรน มันจะชิด ติดกันนะคะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้จะใสเหนียวนะคะ นี่เรียกว่า amnion นะฝั่งเนี้ยนะคะ จะใสและเหนียว ฉีกขาดได้ยาก amnion ส่วนฝั่งเนี้ย จะติดกับ เกาะกับรกนะคะ เห็นไหมคะ นี่ฉีกสองอัน ฝั่งนี้จะเป็นด้าน chorion นะ จะฉีกขาด ถ้าเราดึงขาดได้ง่าย นะคะ แต่ชั้นเนี้ย ดึงเห็นไหม ดึงแล้วยังไม่ขาด คือฉีกขาดได้ยาก เพราะมันหุ้มตัวเด็กไว้อยู่แล้วหุ้มน้ำคร่ำไว้อยู่ ด้านนี้จะใสและเหนียว ส่วนด้านเนี้ย chorion จะฉีกขาดได้ง่าย เนี่ย ฉีกแป๊บเดียวขาดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ดูรกด้านแม่ ปิ้นออกมา อ่า รกด้านแม่ก็ดูว่ามี cotyledon ไหนหลุดไปไหม เมื่อกี้เราดูตรงฝั่งเนี้ยมันมีชิดๆ ไม่มีรกน้อยนะคะ อ่ะ รูปรูปดูว่ามีแคลเซียมไหม ถ้ารูปดูลักษณะเป็นเม็ดสักๆเหมือนเม็ดทรายแสดงว่ามีแคลเซียมเกาะ แล้วก็ดูลักษณะเนื้อรกมีเนื้อตายหรือเปล่า อันนี้เป็น blood clot นะคะ นี่ก็ไม่มีเนื้อตาย ไม่มีแคลเซียมนะ รูปดูแล้วลักษณะเรียบนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า sulcus นะคะ เป็นแบบเป็นโหลบๆ เป็น cotyledon นี่มีรอยโหว่นิดนึง แต่เราลองจับชนกันแล้วก็ ชนกันไหมเนี่ย อ่า ชนกันนะคะ ก็แสดงว่ารกคลอดครบ แล้วเราก็จะเอารกใส่ถุง อ่า วิธีคนที่จะเสิร์ฟเอาถุง ใส่รกนะคะ ให้พับถุงเป็นครึ่งหนึ่งแล้วก็เอามือ พับเยอะๆนิดนึงนะคะ แล้วก็เอามือซ่อนไว้ในในซอกตรงนั้นเพื่อมือจะได้ไม่เปื้อนเลือดนะคะ แล้วก็รกใส่ อ่ะแล้วก็รัดด้วยหนังยางเสร็จแล้วก็เอารกไปชั่งน้ำหนักนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาชั่งรกที่โลที่ห้องคลอดเนี่ยนะคะ เข็มเนี่ยมันจะหนักไปแล้วหนึ่งขีด เวลาเราชั่งเราก็ต้องลบออกหนึ่งขีดนะคะ อ่ะเดี๋ยวชั่งรก เออสองขีดสองขีด อ่ะอันนี้เราชั่งได้เจ็ดขีด เราลบไปอีกสองขีดนะคะ ก็จะเหลือห้าร้อยกรัม ประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ
สำหรับวันนี้เราก็ได้เรียนรู้การตรวจรกได้จบเป็นที่เรียบร้อย ขอขอบคุณนักศึกษาที่ตั้งใจฟังค่ะ